อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นสัมผัสประสบการณ์แกรนด์แชมเปี้ยนลีกนะครับ วันนี้ราว3เปิดแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะมาเล่นจนถึงราว3-3นะครับอ่ะพร้อมเราเริ่มมาเลย มาเริ่มที่3-1นะครับ อันนี้เหมือนเดิมก็คือไม่ได้บังคับคุกกี้ไม่ได้บังคับสมบัตินะครับ จะมีภารกิจ เก็บเยลลี่หมียักษ์นะครับ กับเก็บเยลลี่หมีทั้งหมด โอเค เดี๋ยวขอดูคุกกี้ก่อนนะ คุกกี้แนะนำก็จะมีอยู่ทั้งหมด3ตัว ก็ใช้ตามเขาแนะนำก็ได้นะ ผมใช้ผู้รักษามิติเวลากันไม่รู้ work เปล่า เพชรก็ใช้ เฟืองดอกไม้ไปก่อนเพราะว่า เพชรที่ผมมีตอนนี้อีกตัวหนึ่งเวลยังไม่ตันนะครับ ส่วนผัดสอง เป็นกิ่งขี้ผึ้งแล้วกัน ส่วนสมบัติ มันมีภารกิจนี้ใช่ปะไอเก็บเยลลี่หมีทั้งหมดอะ แสดงว่าด่านนี้เยลลี่หมีจะเยอะ ก็เอาอันนี้ไปก็ได้นะ เนี่ยเยลลี่หมีเหรียญเยลลี่หมีช่างฝัน อีกชิ้นหนึ่งเป็น ไอเนี่ยอยู่ไหนอะ ไอสมบัติเนี้ยฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ยเจอละเป็นแหวนสมบัติเยลลี่หมียักษ์นะครับส่วนอีกชิ้นหนึ่งเป็น กระดิ่งรูดอฟก็แล้วกันนะสำหรับอีกชิ้นหนึ่ง อ่ะเริ่มเลยครับ ในภารกิจนี้เราต้องเน้น เก็บเยลลี่หมีนะครับกับเยลลี่หมียักษ์ อาจจะถูกก็ได้นะผมเอาสมบัติตัวเหรียญเยลลี่หมีมา โอ้ยดียังขึ้นมาได้ อ๋อ ไอเยลลี่หมียักษ์จากตัวสมบัติก็ถือว่านับนะ เมื่อกี้ผมลองดูตัวเลขมันเพิ่ม เนี่ยเดี๋ยวรอมันผลิตอีกอันหนึ่งเดี๋ยวดูสังเกตตัวเลขนะว่าเพิ่มหรือเปล่า ผมอาจจะตาฝาดก็ได้ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง อ้าวผ่านแล้วครับไม่ต้องละ เอาเดี๋ยว ขออภัย รีบออกจัด ลืมดูภารกิจหลักว่าคะแนนมันยังไม่ครบ เอาขออภัยขออภัย รีบจัดเลยฮะ บางทีผมก็เบลอร์นะ <laughs> เบลอร์จัดเลยรีบจัดเลยฮะ ลืมดูตรงภารกิจคะแนน อ่ะเดี๋ยวดูนะว่าเพิ่มอ่ะ เพิ่มนะครับแสดงว่า จากสมบัติถือว่านับเป็นเยลลี่หมียักษ์นะฮะ ผมนึกว่าจำกัดแค่แบบ ในด่าน จากสมบัติก็ถือว่านับนะ อ่ะรอบนี้ไม่พลาดละ ต้องสังเกตตรงคะแนน โอเครอบนี้ถึงจะได้ มาด่านต่อไปครับ ต่อไปเป็น stage 3-2นะครับ อ่ะรอบนี้กำหนดสมบัติละก็คือผมติดตั้งอยู่แล้วนะครับก็คือตัว เหรียญเยลลี่หมีช่างฝัน ก็ชิ้นที่เหลือผมใช้อันเดิมก็ได้มั้ง ภารกิจต่อไปเป็นเก็บเยลลี่หมีทั้งหมด อ๋อนี่จะเป็นอาจจะเน้นตัวเยลลี่หมีละจะไม่เกี่ยว ตัวอันนั้นแล้วครับ แต่ก็เอาไปก็ได้มั้ง เพราะว่าเน้นคะแนน เดี๋ยวเปลี่ยนผัดสองนะฮะ ผัดสองนี่ผมขอเอา กลิ่นขี้ผึ้งเหมือนเดิมแล้วกัน อ่ะลุยกันครับ รอบนี้เน้นตรงเยลลี่หมีทั้งหมดนะครับ แต่ก็ถือว่าเก็บเยอะนะ เก็บ 3,300 ชิ้นเลยฮะ อ่ะ ตอนนี้คะแนนผ่านแล้วนะฮะ ก็จะเหลือตัว ภารกิจ เก็บเยลลี่หมีนะครับ ตรงนี้ผ่านปุ๊บก็คือเรากดออกได้เลยนะครับ เพราะว่าติดตั้งคู่ผสมนี่คือเราผ่านอยู่แล้วนะฮะ2,000 ชิ้นละ ขาดอีก1,000 ชิ้น หุย โอ้ยพลาดไปนิดนึง พลาดปาร์ตี้เยลลี่หมี 2,300 ชิ้นขาดอีก100 ชิ้น เอ๊ะขาดอีก1,000ดิพูดผิด นึกว่าขาดอีก100 ชิ้น ด่านนครใต้สมุทรชูกาเทียปะด่านนี้ถ้าผมจำไม่ผิด ด่านที่คุ้นเคย ผัดแรกหมดก็ยังเหลือผัดสองนะฮะ ชน ฝากความหวังแล้วครับ เมื่อกี้ชนไปหนึ่งที โอเคผ่านครับ อ่ะสุดท้ายนะครับสำหรับ 3-3 นะฮะ มาดูที่ว่าให้ทำอะไร อ่ะรอบนี้บังคับ ตัวสมบัติเนี้ยครับเป็น ตาประทับเยลลี่หมี เนื่องจากด่านนี้เน้นทำลายสิ่งกีดขวาง แสดงว่าอาจจะต้องเน้นเอานินจาไปสิเนี่ย ตัวที่เน้นทำลายสิ่งกีดขวางอะเดี๋ยวลองเอานินจาไปแล้วกันตัวที่มันเน้นทำลายสิ่งกีดขวางอะ อ่ะตามนี้นะครับส่วนผัดสอง มันมีตัวไหนนะที่ทำลายสิ่งกีดขวางได้อะ ไลแลกก็ได้นะ หรือไม่ก็หมาป่า แต่หมาป่าแต่ผมดูจากด่านละด่านเนี้ยผมว่าหมาป่าอาจจะไม่เหมาะก็ได้นะ โดนัทอวกาศก็ได้นะ เดี๋ยวขอเปลี่ยน skin โดนัทอวกาศก่อนอาจจะลองใช้โดนัทอวกาศก็ได้ฮะ ส่วนสมบัติ ผมเอานี้นี่ว่ะ ไม้เท้าแคนดี้วิเศษ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งเป็น เอาเป็นนี้ก็ได้มั้ง เป็นค้อนอัลมอนด์นะครับ มันจะเน้น มันจะเพิ่มคะแนนทำลายสิ่งกีดขวาง เพราะว่าภารกิจเนี้ยจะเน้นตรง ทำลายสิ่งกีดขวางนะฮะ อ่ะ ลองดูครับ ในภารกิจบอกว่า ทำลาย100ชิ้นนะฮะ โหเพิ่ง30กว่าชิ้นเอง ถึงครบนี่ คะแนนจะถึงหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าถึงภารกิจผ่าน แต่คะแนนไม่ถึงมันก็ไม่ผ่านนะ ครึ่งทางละ ตรงนี้ผ่านปุ๊บก็จะไปตรงที่คะแนน ตรงนี้สิ่งขวางเยอะ อ่ะ อันนี้ผ่านแล้วนะฮะ ต่อไปก็จะเหลือ คะแนน แต่ก็อย่าลืมนะ ถึง คะแนนจะไม่ถึงเนี่ย แต่เรายังเหลือตัวเพชรผีน้อย เพราะว่าผีน้อยเนี่ย ถ้าคุกกี้หมดผัดแล้วเนี่ย มันจะแถมคะแนนให้ ก็คือถ้าผัดแรกผัด2จบหมดแล้วเนี่ย มันจะแถมคะแนนให้ตอนจบ อ่ะโดนัทอวกาศนะฮะ <coughs> เนี่ยมันก็ทำลายสิ่งกีดขวางด้วยฮะ ตรงลำแสงมัน โอเค ผ่าน อ่ะ จบครับ อ่ะ จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับโหมดสัมผัสประสบการณ์แกรนด์แชมเปี้ยนลีกก็จบไปแล้วนะครับสำหรับด่านในราวที่ 3 ก็ได้เล่นครบทั้ง 3 ด่านไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวราว 4 เดี๋ยวมาต่อกันหลังจากที่เปิดแล้วก็แล้วกันเนาะนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด มีราว 4 ราว 5 16 คนสุดท้ายนะครับ 8 คนสุดท้าย แล้วก็ตัดเชือก แล้วก็ชิงแชมป์นะครับ ไปจนถึงด่านชิงแชมป์นั่นเองก็คือด่านรอบ final นะครับ หรือรอบชิงชนะเลิศนั่นแหละนะครับอ่ะสำหรับคลิปในวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ